โอเคครับ ผมว่าผมว่าถึงเวลาสมควรแก่การเริ่มต้นแล้วนะครับ ผมขอขออนุญาตรบกวนทุกคนเปิดไมค์นิดนึงนะครับ
มันก็อยากเป็นสองคนเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็
โอเคนะครับคนที่สะดวกนะครับรบกวนเปิดไมค์นิดนึง แล้วก็ เอ่อวันนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของไอ้หลักสูตรสามวันของเรานะหลักสูตรการโฆษณาอย่างง่ายเบื้องต้น อืม อันดับแรกเลยผมมาขอรบกวนถามนิดนึงว่า ทุกคนผมว่าใช้ Facebook ทุกคนแหละ เอ่อ เราอาจจะใช้วิธีพิมพ์ไปในแชทนะครับ ถ้าใครเห็นช่องแชทในในตัวทีม ผมรบกวนถามนิดนึงว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเราเปิด Facebook เนี่ย เราดูกันประมาณ เราดูโพสต์ที่มันปรากฏหน้า Facebook เนี่ย วันละมากที่สุดประมาณเท่าไหร่ครับ สิบคนอ่ะขอเสียงมีคนดูถึงสิบโพสต์ไหมครับ
ประมาณนั้นน่ะอาจารย์
ประมาณสิบเนาะ อ่า มันก็มีนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาที่สอนนักเรียนก็มีบางคนดูสิบโพสต์ บางคนดูยี่สิบโพสต์ บางคนดูสามสิบโพสต์ แล้วแต่เวลาอำนวย แล้วแต่เขาสะดวก ที่เขานั่งอยู่ห้องน้ำเขาอาจจะดูเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดขับรถก็อาจจะดูได้แค่โพสต์สองโพสต์ใช่ไหมครับ ทีนี้ถามต่อ แล้วในจำนวนโพสต์นั้นน่ะ เราดูแล้วเราเคยคลิกในสิบโพสต์ สมมตินะเราดูสิบโพสต์เนี่ย เราคลิกไลค์มากที่สุดเท่าไหร่ครับ โดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยแต่ละโพสต์เหรอคะ
อ่า ภาพรวมๆเลยทั้งวันอ่ะ
ไลค์
เอาวันมากที่สุดวันหนึ่งเราคลิกไลค์ไปมากเท่าไหร่
สามถึงสี่ค่ะ
สามถึงสี่ไลค์ใช่ไหมครับ ทีนี้อ่า
ถ้า แต่ต้องเป็นอะไรที่ชอบจริง
อ่า ใช่เห็นไหมครับ นี่คือ นี่คือมีตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวก็คือ เราจะไลค์เมื่อเราชอบจริงๆ หรือว่ามันโดนใจเราจริงๆ ใช่ไหมครับ
ๆค่ะ
ถึงแม้คนนั้นเราอาจจะไม่รู้จักก็ตามใช่ไหมครับ
แน่นอนไม่รู้จักได้เลย
อ่าครับ ต่อมานะครับ แล้วคอมเมนต์ไปบ้างเท่าไหร่ครับ
คอมเมนต์เหรอพอมีพรบคอมไม่ไม่กล้าไม่ค่อยเลยค่ะ
<laughs> โอเคครับ
คอมเมนต์
โอเคนะครับ
พอมี พรบคอมกูถ้าเมื่อก่อนเนี่ยจะค่ะ
จะคอมเมนต์บ้างใช่ไหมครับ แต่ว่าช่วงหลังพอมีพรบนี่ก็เริ่มเริ่มไม่สบายใจ
ค่ะ ระแวงอะค่ะ
ครับ ทีนี้คำถามสุดท้าย มีใครในนี้เคยซื้อสินค้าออนไลน์บ้าง ผ่านทาง Facebook เนี่ย เห็นจาก Facebook แล้วซื้อ
จากเฟซไม่เคยค่ะถ้าเฟซบุ๊ก
นะครับสมมุติตอนนี้เรามีประมาณหกคนนะครับ มีบ้างที่เรา ไลค์นะครับที่ภาษา Facebook เรียกว่า engagement นะครับมีบ้างที่เราคอมเมนต์นะครับ แต่มีน้อยที่จะซื้อนะครับคอนเซปต์นี้แหละครับผมจะ แนะนำให้รู้จักกับสไลด์หน้านี้นะครับ ไปที่ไหนไม่รู้ไปทางนู้นเนาะ มาดูสไลด์หน้านี้นะครับ ในโลกของ Facebook เนี่ยเวลาเขาเก็บข้อมูลอย่างที่ผมเล่าเมื่อวานว่าเขาเก็บไปเยอะมากเก็บทุกเสี้ยววินาทีเก็บทุกอย่างที่เราทำนะครับ แต่พอเขาเก็บไปแล้วเนี่ยนะครับเขาแบ่งกลุ่มแบ่งประเภทเพื่อที่จะขายข้อมูลเนี่ยกับคนทั่วโลกนะครับรายได้ของ Facebook เรารู้แล้วแหละว่าเราใช้ Facebook เนี่ยฟรีหมดนะฟรีตั้งแต่สมัครใช้ ฟรีทุกอย่างนะครับ คำถามมันก็จะมีว่าเอ๊ะแล้วเขา รู้ไหมครับว่า Facebook เนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ทั่วโลกเนี่ยหลายพันหลายหมื่นเครื่องครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนึงนี้ก็หลักแสนนะครับตัวที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกเนี่ยมีหลายเครื่อง เขาทำแบบนั้นเพื่ออะไรเขาเสียเงินจำนวนนั้นเพื่ออะไรนะครับเขาต้องจ้างโปรแกรมเมอร์มาจำนวนมหาศาลแล้วก็โปรแกรมเมอร์ของเขาเนี่ยเป็นคนเก่งๆทั้งนั้นนะครับ สาเหตุเขาก็เพราะว่าเขาต้องการข้อมูลจากคนทั้งโลกนะครับ คอนเซปต์เนี้ยมันใช้ได้มันใช้ไปเยอะนะครับอย่างเช่นที่เราโดนหลายๆคนตอนนี้ก็เรื่องของมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเรามีส่วนร่วมแล้วเขาเอาเงินบางตัวมาล่อแม้กระทั่ง ห้าพัน บาทหรือแม้กระทั่งเอ่อ เป๋าอะไรนะเป๋าตุงเป๋าตังอะไรพวกนี้นะครับนี่คือการใช้ ผลประโยชน์บางอย่างมาล่อให้เราเพื่อให้ข้อมูลกับเขาแล้วเขาก็จะเก็บข้อมูลของเราส่วนนี้เอาไป ทำการตลาดหรือว่าสร้างรายได้ให้กับเขาซึ่งก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับตามที่เรา กดตกลงตอนสมัครใช้ Facebook เพราะฉะนั้นผมผมก็จะกำลังจะสื่อความหมายว่าเมื่อเราคนจำนวนมากเข้าไปอยู่ใน Facebook เนี่ยนะ แต่ละคนมีค่าหัวมีราคาไม่เท่ากัน คนที่ ชอบไลค์คนที่ไม่ชอบไลค์อย่างผมเนี่ยพฤติกรรมของผมคือผมดูอย่างเดียวส่องอย่างเดียวดูเงียบๆนะครับ ผมไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผมก็จะมีราคาค่าหัวอีกแบบหนึ่ง ส่วนคนที่ชอบไลค์นะครับ เห็นปั๊บโอ้คนนี้ชอบไลค์คนนี้ชอบไลค์คนนี้ไม่ชอบก็ไลค์มันเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีราคาค่าหัวอีกแบบหนึ่งส่วนคนที่คอมเมนต์บ้างเนี่ยเริ่มมีคอมเมนต์เริ่มใส่ความเห็นเข้าไป จะมีราคาสำหรับข้อมูลของเขาในอีกแบบหนึ่ง ส่วนคนที่ซื้อสินค้าจาก Facebook เช่นเห็นปั๊บเอาโอเคสั่งเลยไลค์คอมเมนต์ไปถามเลยว่าหรือว่า inbox ไปถามเลยว่า มีเก็บเงินปลายทางไหมนะครับหรือว่ามีส่วนลดอะไรพิเศษไหมตอนนี้อย่างเงี้ยนะครับ Facebook ก็ให้ราคาอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าเขาเรียกว่าการทำ กลุ่มให้กับ ข้อมูลที่เขามีนะเพื่อให้มีความหลากหลายด้านราคา วันนี้เราจะเราจะได้ทำความเข้าใจเบื้องต้นว่าเอ๊ะเรา ไอ้ ที่บอกว่าเป็นกลุ่มๆแล้วเป็นราคาที่ไม่เท่ากันนั่นน่ะมันมามีส่วน เกี่ยวข้องอะไรกับ การที่เราจะขายของบน Facebook นะครับ ผมก็เริ่มกลับมาที่ตามสไลด์ประเด็นก็คือเอ่อเราพูดถึงโฆษณานะครับในในอดีตเนี่ยนะครับ ถ้าใครเกิดรุ่นผมเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ทันทีวี จอตู้ครับทีวี เริ่มมามีแบนบ้างนะครับแต่ไม่มีทีวีดิจิตอลนะครับเวลาผมดูบอลเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับดูมวยก็ตามเนี่ย หรือว่าหรือว่าเราดูทีวีก็ตามเนี่ยนะครับ ไม่อ่าไม่ว่าใครนั่งหน้าจอทีวีใช่ไหมเราจะเห็นเหมือนกันหมดใช่ไหมครับโฆษณาหนังขวานฟ้าหน้าดำอะไรเราก็เห็นเหมือนกันหมด ในตัวในสไลด์ผมแม้กระทั่งหมาตัวหนึ่งมันก็เห็น ทีวีเหมือนเรานั่นแปลว่าทีวีไม่ได้เลือกคนนะครับแต่คนเลือกเวลาเอาเองว่าโอเคจะแปดโมงนะหนังจากจากวงวันเสาร์ที่จะมาหรือว่าสองทุ่มปิดทีวีไว้ เบื่อข่าวในราชสำนักอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ว่ากันไปอันนี้คือทีวีในสมัยก่อนหรือว่าการโฆษณาสมัยก่อนซึ่ง การทำการตลาดในสมัยนั้นนะครับเขาก็จะดูเองว่าโอเคถ้าวันนี้ผมขายแอนตาซินนะผมก็จะต้องไปทำโฆษณาในช่วงที่มีมวยต่อยกันอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าถ้าผมขาย เอ็ม ร้อย ผมก็จะไปช่วงโฆษณาต่อยกันถ้าผมขายอย่างอื่นผมจะต้องไปไปในช่วงเวลาหลังสองทุ่ม ช่วงที่ คนกลับมาถึงบ้านพอดีทุกคนเปิดทีวีพร้อมๆกันแล้วก็พร้อมที่จะจะดูหนัง ผัวตบเมียเมียตบผัวอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นโฆษณาอีกแบบหนึ่ง ลักษณะนั้นเราเราเรียกว่าผู้ทำการโฆษณาเลือกช่วงเวลา ที่คิดว่าลูกค้าของเขาน่าจะกำลังดูทีวีช่วงนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นผู้ซื้อโฆษณาเมื่อก่อนก็จะไม่มีทางเลือกมากนัก ทำให้ทีวีเมื่อก่อนมีผล มีผลกับคนเยอะ ทีนี้มาดูปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของของในอดีตนะ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับการโฆษณาสมัยใหม่ เมื่อมันมาเข้าสู่ยุคอินเทอร์เน็ตยุค สี่จี ห้าจี ห้าจุดห้าจี อะไรอย่างนี้นะหรือ หกจี เนี่ย การโฆษณาเนี่ยไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนละการโฆษณาเนี่ยสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ แปลว่าอะไรแปลว่าเอ่อ YouTube นะครับผมยกตัวอย่าง YouTube แล้วกันใครชอบคลิปดูคลิป YouTube ก็ลองคิดตามผมนะครับว่า พอเราเปิดดูคลิป YouTube เนี่ยดู ยังไม่ทันดูเลยโฆษณามาแล้วนะครับ เขาแอบโฆษณาในสิ่งที่คาดว่าเราสนใจ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ดู YouTube คลิปนั้นจะได้เห็นโฆษณาเหมือนกันหมดนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นโฆษณาของ ขายออนไลน์อาจจะไม่ได้เห็นโฆษณาของ Netflix อะไรอย่างนี้นะครับ เราเรียกว่าเริ่มการมีเลือกกลุ่มในตัวอย่างในสไลด์ก็จะเป็นกลุ่มสีเขียวนะครับก็จะเป็นการโฆษณา ที่สามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ และก็สามารถวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายได้นะครับ และที่สำคัญคือไอ้ตูบไม่ได้เห็นแล้วโฆษณาเนี่ยไอ้ตูบจบนะครับไอ้ตูบ นอนดูไป ก็ดูทีวีตู้ไปแต่ถ้าเกิดดู ทีวีที่เป็นลักษณะหรือว่าเป็นสื่อที่เป็นลักษณะใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปัจจุบันเนี่ยจะไม่ได้เห็นคอนเทนต์ที่เขาไม่ควรได้เห็นหรือว่า เห็นแล้วไม่เกิดประโยชน์เห็นแล้วไม่เกิดการอยากซื้ออยากขายก็จะไม่ได้เห็นนะเราเรียกว่าโฆษณาสมัยใหม่ หรือที่เราเรียกว่าการใช้ digital marketing ช่วยนะครับ แต่ผมจะพยายามไล่ๆข้ามเฉพาะจุดเพราะว่าตัวนี้โฆษณาตัวนี้สไลด์ตัวนี้ผมมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสไลด์นะผมจะข้ามไปเรื่อยๆ
หนาวหนาวมึงเนี่ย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 มากิน
ทีนี้มาดูนะครับด้วยคอนเซปต์อย่างที่ผมว่าเมื่อสักครู่ คอนเซปต์ที่บอกว่าเราสามารถเลือกผู้ผู้ทำการโฆษณาได้เนี่ยนะครับ
จะไม่ไหลได้ไงเรา
เราจึงเข้ามาสู่เรื่องของการเรียนของวันนี้ก็คือ การ ทำโฆษณาเบื้องต้นนะครับทีนี้เรามาทำความรู้จัก คุ้นเคยกับการทำโฆษณาผ่าน Facebook นิดนึงผมว่าทุกคนน่ะถ้าใครสังเกต เหมือนที่ผมพูดวันแรกว่า เรามีโพสต์หลายๆอย่างที่เราอยากดูเพื่อนและเราก็ไม่ได้อยากดูโฆษณาแต่มันมีนะครับนั่นเป็นเพราะว่า Facebook กำลัง กำลังดู ศึกษาพฤติกรรมเราอยู่แล้วก็ส่งข้อมูลโฆษณานั้นมาให้เราผมเคยถามนักเรียนบางคนว่าเห็นโฆษณาอะไรอะไรบ้างเขาบอกเขาเห็นสายการบินเห็นเห็นตัวโฆษณาสายการบินซึ่งผมไม่เคยเห็น ผมก็เลยถามเขาว่าระหว่างนั้นนะเขาทำอะไรอยู่เขาบอกว่าเขาไปส่อง ดู คลิปท่องเที่ยวเกาหลีญี่ปุ่นอยู่อะไรอย่างนี้นะครับนั่นแปลว่า Facebook อ่านละหรือว่าเขาอาจจะไปแอบ search หาเพจสักเพจหรือว่าโพสต์กลุ่มสักกลุ่มหนึ่งที่พูดเรื่องที่ท่องเที่ยว ทำให้ Facebook เริ่มสันนิษฐานว่าคนคนนี้มีมีแนวโน้มที่จะไปเที่ยวก็เลยส่งโฆษณาที่เป็นเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเกี่ยวกับแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวมาให้ นั่นเป็นเพราะว่า คนที่ทำธุรกิจแนวนั้นศึกษาการสร้างกลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นเรื่องที่เราเรียนเมื่อวานคือการสร้างกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายที่มันสอดคล้องกับผู้ซื้อ ทีนี้เรามาดูนิดนึงว่าองค์ประกอบของโฆษณามันจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยตามหมายเลขหนึ่งก็คือ มีโพสต์นะครับเราต้องมีโพสต์ในเพจเรา ถ้าไม่มีโพสต์โพสต์ที่ว่าอาจจะเป็นรูปภาพเป็นคลิปวิดีโอหรือเป็นข้อความอะไรก็ตาม นะมันจะไม่สามารถส่งคอนเทนต์บางอย่างไปหาลูกค้าได้ ซึ่งการสร้างโพสต์มันเป็นเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ผมจะไม่ได้พูดในหลักสูตรนี้นะครับเพราะเป็นเรื่องที่ยาว แต่จะเขียนบทความสักอันเขียนคลิปวิดีโอสักอันนึงเนี่ยหรือว่าแต่งรูปภาพอินโฟกราฟิกสักอันนึงเนี่ยนะครับ มันจะต้องศึกษา persona ศึกษาจุดเจ็บปวดของลูกค้าศึกษามาหลายอย่าง แล้วก็ศึกษาการทำศิลปะการการนำเสนอข้อมูลด้วย หรือว่าการเขียนคอนเทนต์ด้วยนะซึ่งไม่ง่ายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับในในเบื้องต้นเราก็ เอาความบริสุทธิ์ของคอนเทนต์เราของสินค้าและบริการเรานี่แหละเราก็ถ่ายรูปของเรานี่แหละนะครับ อาจจะไปศึกษาวิธีการถ่ายรูปให้มันสวยนิดนึงแล้วก็เอามาโพสต์นะครับใส่ข้อความเข้าไป ในโพสต์ใครอาจจะมีแอปบางตัวที่ใช้แต่งรูปภาพทำหน้าให้มันชัดขึ้นปิดสิวนิดหน่อยหรือว่า ทำภาพให้มันใสขึ้นแล้วก็ใส่ข้อความใส่โลโก้อะไรเข้าไปอันนี้ต้องไปศึกษาแยกต่างหาก แล้วก็โพสต์เข้าไปนะครับเราโพสต์อะไรก็ได้นะแต่เมื่อวันหนึ่ง ที่เราจะซื้อโฆษณาหรือว่าตัดหรือว่ามีแผนจะซื้อโฆษณา โพสต์ของเราจะต้องเข้ากฎเกณฑ์ของ Facebook นะครับสมมติตอนนี้เราจะซื้อโฆษณาบน Facebook กฎเกณฑ์ที่ว่าก็เช่นตัวหนังสือต้องมีน้อยๆ เพราะรูปภาพ มันควรเป็นรูปมันไม่ควรมีตัวหนังสือนะครับเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ไม่ทำตามกฎเขา ข้อแรกเลยนะดีที่สุดนะครับที่ปานีที่สุดก็คือ เขาจะนำเสนอโพสต์เราไปให้สาธารณชนในจำนวนที่น้อยนะครับ หมายถึงว่ามีสิบคนอาจจะได้เห็นสักคนหนึ่งนั่นแปลว่าโอกาสขายเราน้อยลง ดีขึ้นมาก็ เห็นมากขึ้นแต่ก็ยังสู้คนที่ อยู่ในเงื่อนเงื่อนไขกฎเกณฑ์ไม่ได้เลวร้ายที่สุดนะครับไม่ให้ซื้อโฆษณาเลย มองว่าโพสต์เราไม่มีไม่มีคุณภาพ ทีนี้มันจะเกิดเข้ากรณีไหนนะมันอยู่ที่ว่าเราไปอยู่ในสนามแข่งขันอะไรนั่นแหละครับถ้ามีคู่แข่งเยอะ คู่แข่งหมายความว่าถ้ามีคนซื้อโฆษณากับ Facebook เยอะเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะโดน โดนแบนได้แต่ถ้ามีคนซื้อโฆษณาน้อยๆอ่ะก็มีเป็นไปได้ที่เราจะ อาจจะได้ซื้อโฆษณาได้นะครับ ตัวต่อมานะครับพอเรามีโพสต์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเอารูปมาหาวิธีเช็คว่าเอาแล้วรูปแบบไหนนะที่ Facebook ยอมให้ซื้อโฆษณายกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมเคยสอนสอนนักเรียน ธุรกิจสักคิ้ว เคยเล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็โทรมาปรึกษาว่าหรือว่ามีคุยกันทางออนไลน์อย่างเงี้ยว่า ทำไมอยู่ๆโฆษณาเขาเนี่ยโดนตัดไป เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่ได้โพสต์ปืนไม่ได้โพสต์เหล้าสุราอะไรนะผมก็ขอให้เขาส่งรูปมาให้ดูผลปรากฏว่ารูปเขาแล้วเป็นรูป ผู้หญิงหน้าตาสวยๆเลยกำลังสักคิ้วอยู่นะครับแต่บังเอิญว่ารูปนั้นเขาเป็นรูปหลับตา ก็เลยสันนิษฐานว่าอ้าวเป็นไปได้พอเราไปอ่านข้อกำหนดของ Facebook ซึ่งเราหา search หาได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับว่า Facebook ห้ามโพสต์อะไรบ้าง ก็มีเหล้าบุหรี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็คือ รูปผู้เสียชีวิตหรือว่ารูปที่มัน จะมีภาพลบให้กับเจ้าของรูป อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ผมก็ไม่คิดต่อแล้วคนสักคิ้วมันเกี่ยวอะไรกับข้อมูลพวกนั้นก็สันนิษฐานได้ว่า เดี๋ยวต้องเข้าใจว่า Facebook เนี่ยไม่ใช่คนนะครับไม่ใช่คนที่จะมานั่งดูรูปให้เรามันคือโปรแกรมมันคือ เอ ไอ มันคือ Machine Learning มันไม่มีความสามารถแยกแยะได้ระหว่างคนเป็นหลับตากับคนตายหลับตาเพราะฉะนั้นมันก็เลยมองว่าโอเครูปนี้ส่อเสียดไปทาง เอารูปคนเสียชีวิตมาโพสต์ผิดกฎ Facebook Facebook แบนเลยนะครับแล้วก็แบนทั้งเพจด้วยแบนทั้งคนด้วยไม่ซื้อโฆษณา เพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาศึกษานิดนึงว่าโอเคเราจะโพสต์รูปแบบไหนให้มันให้มันเข้าข่ายข้อหนึ่งนะครับข้อที่สองสร้างกลุ่มเป้าหมายเมื่อวานเราเริ่มมานิดนึงละเดี๋ยววันนี้เรามาต่อนะ แล้วก็ข้อที่สามนะครับก็คือการสร้างโฆษณา การ set ad นะครับ การเซตตรงนี้มันก็คือการใส่เงินเนี่ยแหละ การใส่ไปเท่าไหร่ หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าการซื้อโฆษณาบน Facebook เนี่ย มันคือการประมูลนะครับ ใครนึกไม่ออกเวลาเราไป ใครเคยไปตลาด ตลาดกลางนะครับ เคยไปตลาดกลางของของสถานที่ราชการต่างๆ เขาจะมีตลาดตลาดขายที่เป็นลักษณะประมูล นั่นก็คือใครให้ราคาดีกว่าคนนั้น คนนั้นได้นั่นไปนะครับ คนได้คนนั้นได้สินค้าไป เราเรียกว่าการประมูล แล้วก็ข้อที่สี่
Bluetooth mode.
ที่เราจะไม่ได้ใช้ เราจะไม่ได้ใช้แน่นอนในหลักสูตรนี้ก็คือการวิเคราะห์นะครับ เราจะต้องมีสี่ขั้นตอนนี้ มีโพสต์ มีกลุ่มเป้าหมาย มีการเซตโฆษณา และก็มีการวิเคราะห์ เขาบอกว่าผมเหลือห้านาที เดี๋ยวผมขอพอสตรงนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวตั้ง เดี๋ยวผมส่งลิงก์เข้าไปใหม่นะครับ